ลักยิ้มทัวร์ชวนไปกาญนะจ๊ะ ชิมทุเรียนดีกรีแชมป์โลกทองผาภูมิ ใส่ชุดฮันบกเกาหลี ถ่ายรูปสวนดอกไม้สวยๆที่วอนแดซอง กาญจนบุรี พักผ่อนสบายๆที่ริเวอร์แควร์พาราไดซ์ พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ อุโมงค์ทะลุมิติ กาญจนบุรี ใกล้ๆแค่นี้ ขับรถไปเองก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณไปกับทัวร์ เรามีไกด์นำทัวร์ไม่ต้องกลัวหลง แถมเที่ยวแบบสบายกายสบายใจ รับรอง ถ้าคุณไปกับรักยิ้มทัวร์คุณจะได้อะไรอะไรมากกว่าคำว่าไปเที่ยวเอง สนใจทัวร์ท่องเที่ยวทั่วไทยและทั่วโลก ทักมาได้ที่ ไลน์ แอดรักยิ้มทัวร์หรือติดตามได้ที่ Facebook Fanpage รักยิ้มทัวร์ ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียว กดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะแจ้งเตือนนะคะ